สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกับจี๊ดกับร้อยร้านจานเด็ดค่ะวันนี้พามา ไม่ได้มาดูร้านสะสมของเก่านะคะผู้ชมพามาชิมค่ะเขาบอกว่าร้านนี้นอกจากที่ได้แบบอิ่มท้องและยังอิ่มตาด้วยสำหรับใครที่แบบว่าเป็นคอนักสะสมของเล่นมาที่ร้านนี้ไม่ผิดหวังค่ะรวมไปถึงค่ะร้านนี้เขาบอกว่าต้มอะไรนะเย็นตาโฟหม้อไฟเลิศมากใครมาต้องสั่งต้องมีทุกโต๊ะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้จี๊ดคุยนัดคุยกับพี่นก พี่นกนี่เขามีแบบ เรื่องราวมากมายเลยเกี่ยวกับทั้งของเล่นสะสมทั้งของกินนู่นนี่นั่นอุ้ยเยอะสารพัดเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับครูนกกันค่ะรวมไปถึง ไอ้เย็นตาโฟหม้อไฟเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันก่อนเข้าร้านจ้ะฉันเห็นเมนูเด็ดนี่ร้านนี้เขามีคำคมเยอะนะ ถ้าร้อนก็ให้เปิดแอร์ถ้าอยากได้คน take care ก็ต้องให้เปิดใจเลิศนะที่นี่คำคมเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าในร้านนี้เขาจะมีอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงอาราเล่เยอะมากไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรฉันก็อยากเล่นเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันไป
พบกันเมื่องานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควงผูกพันดวงฤทัยแต่เคราะห์กรรมปางก่อนทำเธอจรจากไกล ก่อนลาจากพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา
ท่านผู้ชมคะขอบอกว่าเข้ามาในร้านแล้วบรรยากาศ ต้องบอกว่าใครที่เป็นคอนักสะสมบอกคำเดียวว่าฟินเวอร์โดยเฉพาะเจอตัวนี้เข้าไป ฉันเจออาราเล่ ตัวใหญ่มากเท่าตัวคนเลยมีที่ร้านนี้ร้านเดียวนะจ๊ะแต่ยังไม่บอกว่าฉันอยู่ร้านไหนนะตอนนี้อ่ะนี่ค่ะเดี๋ยวถามก่อนว่าชื่อร้านอะไร ไม่ตอบยิ้มอย่างเดียว คุณนกอยู่ไหนไม่ตอบอีกแล้วว่านั่งยิงอ่ะแต่นางยิ้มอย่างเดียวเมามอยไปหาพี่นกกันค่ะและตอนนี้ค่ะจี๊ดก็ยืนอยู่กับครูนกค่ะสวัสดีค่ะต้องแบบอย่างนี้ด้วยนะ สวัสดีคุณครูไงคะอ่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าครูนกอะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อพอดีพี่เป็นครูสอนดนตรีอยู่ก่อนหน้า
อ๋อเป็นครูสอนดนตรีก่อนหน้านั้นเล่นดนตรีแบบแนวไหนบ้างคะ
เล่นทุกแนวนะคะแต่ถนัดก็คือเป็นแนวโฟกค่ะโฟกซอง
ทราบมาว่าพี่นกนอกจากจะเป็นเชฟทำอาหารเองยังเล่นดนตรีเองด้วยเหรอคะมีมุมเล็กๆด้วย
ใช่ค่ะถ้าหลังจากทำอาหารเสร็จหลัง3 ทุ่มพี่ก็จะเล่นดนตรีเองค่ะ
เห็นบรรยากาศในร้านค่ะทำไมแบบว่าของเล่นนู่นนี่นั่นมากมายความชื่นชอบส่วนตัวของพี่นกเองเหรอคะหรือยังไง
ใช่ค่ะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวนะคะแล้วก็เก็บสะสมเวลาพี่ไปเที่ยวพี่ก็จะซื้อของแล้วก็สะสมไว้ตามบ้านบ้างแล้วก็ฝากเพื่อนบ้าง
คือเดิมทีก็เป็นคนสะสมของเล่นอย่างนี้อยู่แล้วแต่พอมาเปิดร้านปั๊บ มาเปิดเป็นของเราดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เห็นอาราเล่เยอะมากเลยพี่นกคืออะไรยังไงคะ
ชอบค่ะชอบส่วนตัวค่ะชอบอาราเล่
ชอบอาราเล่อ๋อทำไมถึงชอบอาราเล่คะอันนี้นักสะสมของเล่นเขาคุยกันแล้วทำไมถึงชอบอาราเล่คะ
ค่ะ คืออาราเล่เป็นตุ๊กตาที่เขามีความสุขตลอดนะคะ
อ๋อเวลาเขายิ้มเขาจะยิ้มตลอด
ใช่ค่ะไม่ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะสังเกตว่าเขาจะเล่นตลอดเพราะเขาจะไม่รู้จักความเสียใจ ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เราดูแล้วเราก็จะสนุกตั้งแต่สมัยเด็กจนปัจจุบันนี้เวลาที่กลับมาดูเขาอีกทีก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับเรื่องนี้ชอบ
เหมือนใครมาที่ร้านเราก็ได้รับความสุขกลับไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อยากให้เข้าพบกับครัวหน้าบานอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มีความสุขหน้าบานกลับไป
อ๋อเหตุผลที่ชื่อร้านครัวหน้าบานคือใครมาทานที่นี่แล้วอร่อยฟินเวอร์หน้าบานกลับบ้านไป
ถูกค่ะแล้วก็พี่เป็นคนที่ชอบประตูไม้แล้วก็หน้าต่างไม้มากก็จะเอาประตูไม้ที่สะสมไว้มาพยายามแต่งตามมุมต่างๆของร้านค่ะแล้ว
อ๋อเดิมทีไม่ใช่ว่าร้านเราจะมาเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะมาแต่งใหม่หมดเลยค่ะ
มีตกแต่งใหม่หมดเลย
ค่ะ ทั้งหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยคือของที่สะสมไว้พอถึงเวลาทำร้านพี่ก็จะเอาหน้าต่างพวกนี้มาไว้ตามมุมต่างๆประตูก็เอามาใส่ตามมุมต่างๆ
คงจะเหงาเหลือเกิน ยามที่เธอนั้นร้างลา คนดีจงย้อนคืนมา ที่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก
เย็นตาโฟหม้อไฟทำไมเขาถึงชื่นชอบนู่นนี่นั่นยังไงคะ
ก็เพราะว่าน้ำซอสเย็นตาโฟของที่ร้านนะคะเป็นสูตรโบราณ ทำจากเต้าหู้ยี้นะคะแล้วก็มาผสมมาต้มด้วยกว่าจะได้เป็นน้ำซอสเย็นตาโฟมา
เป็นสูตรของทางร้าน
ซึ่ง ใช่ค่ะ
อาจจะมองไม่เห็นภาพค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารของครัวหน้าบานเขาบอกว่าจัดเต็มมากเห็นโต๊ะแล้วท่านผู้ชมต้องยิ้มหน้าบานแน่เพราะว่าอิจฉาจุฑารัตน์จ้ะเดี๋ยวพี่นกไปดูกันเนาะว่าที่อาหารของร้านเรามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปนะคะ และตอนนี้ค่ะหน้าบานไหมคะเห็นแล้วยิ้มหน้าบานแล้วค่ะเพราะว่าจะตกในท้องจุฑารัตน์หมดเลยอ๋อเห็นจัดเต็มมากเมนูอาหารก็มีความหลากหลายเหมือนกันในครัวของครัวหน้าบานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมนูอาหารนี่ที่นี่ก็จะเน้นตั้งแต่ราคาที่ทุกคนทานได้40 บาทเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ
อ๋อเห็นบรรยากาศร้านไม่ใช่ว่าคุณมาแบบเหมือนเป็นเซตครอบครัวมีอาหารจานเดียวด้วย
ใช่ค่ะอาหารจานเดียวเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊วนะคะพื้นๆเรามีหมด
เรามีหมดอ๋อ
ค่ะ แต่ก็ที่วันนี้จัดเตรียมมาก็คือว่าเป็น อาหารที่เป็น popular ของร้านที่ทุกคนมาแล้วก็
ทุกมาต้องสั่ง
ต้องสั่ง
ถ้าไม่งั้นคุณจะไม่ popular นะคะมาต้องสั่งมีอยู่ในนี้หมดเลยความชื่นชอบทำไมเหมือนแบบเห็นอาหารตรงหน้าเนี่ยค่ะเป็นฝีมือพี่นกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วล่ะคะ
ใช่ค่ะ
จัดเต็มเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนคะไม่จ้างใครเลยเนี่ย
จัด
<laughs> ไม่คงไม่ควรทำเองหมดร้องเพลงเองด้วย
ค่ะ
โอ้
ก็มีผู้ช่วย
มีผู้ช่วยมา
นะคะอยู่ข้างในค่ะส่วนดนตรีนี่ต้องร้องเองค่ะเพราะส่วนมากลูกค้ามาเขามานั่งรอ
เขาติดใจเนาะนั่งรอให้เราร้องเพลงให้ฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ อยากฟังพี่นก
เดี๋ยวฟังพี่นก เราจะปฏิเสธก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะก็ต้องมาร้อง
ถ้าเกิดว่า นั่งรอได้ก็ร้องให้ฟังค่ะ
ส่วนมากร้องเป็นแนวไหนคะพี่นก
เป็นแนวโฟกอะค่ะโฟกสมัยเก่าๆหน่อย
โฟกแบบเพลงสมัยก่อนหรือว่าเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ออกจะเป็นแนวสตริงรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนกนะ
อ๋อใช่ <laughs> จีนเลี้ยวขวาเลยเราตั้งแต่สมัย30อัพหนูเห็นแล้วล่ะชื่อเพลงใจนักเลงแพ้ใจ
ค่ะ เพลงสากลเก่าๆบ้างนะคะแล้วก็จะเป็นแนวเพื่อชีวิตลูกทุ่งค่ะ
ก็ติดอกติดใจไปนะคะ
ประมาณนั้นค่ะ
ส่วนมากลูกค้าที่ทราบร้านเราอย่างนี้ค่ะพี่โนเขาทราบมาได้ยังไงคะว่าร้านเราโอ้โหอาหารอร่อย
พี่ว่าเริ่มต้นมาจากปากต่อปากก่อนนะคะคือเริ่มมีลูกค้าลูกค้าก็ไปบอกต่อกันต่อกัน
เอาละค่ะพูดถึงอาหารแล้วให้พี่นกแนะนำกันค่ะหม้อไฟกำลังเดือดอยู่ตรงนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้เย็นตาโฟหม้อไฟนะคะ
ที่ว่ามาต้องสั่ง popular มาก ทำไมหม้อไฟของเรามันแตกต่างตรงไหนจากที่อื่นคะ
อันดับแรกเลยนะคะที่พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกว่าคือน้ำซอสเย็นตาโฟจะไม่เหมือนใครนะคะอันดับที่สองก็คือที่อื่นเขาจะใช้เป็นของทอด ค่ะแต่ที่นี่จะเป็นของสดกุ้งสดหมึกสดนะคะลูกชิ้นเราก็จะใช้เป็นทั้งลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาแล้วก็เต้าหู้บวงหมึกกรอบที่เป็นของเขาจริงๆและนอกจากเย็นตาโฟหม้อไฟแล้วเรายังมีเย็นตาโฟโป๊ะแตก
มีเย็นตาโฟโป๊แตก
อันนี้คือปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะทอดเวียดนาม
ค่ะ
นะคะก็มีน้ำจิ้ม นี่ก็คือเป็นสูตรที่บ้านทำกันเองอยู่แล้วนะคะ
อันดับ2ค่ะ popular ปอเปี๊ยะทอดต้องสั่งนะจ๊ะลงไปถึงจานใหญ่ฟินเวอร์มากเลยค่ะพี่นงนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นหมี่กรอบราดหน้าจักรพรรดินะคะก็คือเราใช้ของทะเลทั้งหมดนะคะแล้วก็ ปิดท้ายด้วยเนื้อปูสดๆโรยข้างหน้าค่ะ
จานใหญ่มาก เขาบอกว่าราคาไม่แพงด้วย
ก็จานนี้นะคะก็ราคา80 บาท
แล้วมีตัวไหนอีกบ้างคะเห็นตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
อันนี้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะแต่วันนี้พี่นกทำให้เป็นเกาเหลา
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อเกาเหลาต้มยำสำหรับสาวๆที่แบบว่าไม่ชอบทานเส้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อัน นี้ ชื่อน่ารักหน่อยนะคะเกาเหลาริมรั้วค่ะเห็นไหมคะ
ก็จะเป็นก้อนๆแบบ
ผสมสาหร่าย ค่ะ
น่ารักมากค่ะเห็นแล้วหิวใช่ไหม สำหรับเมนูนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นเกาเหลาริมรั้วต้มยำค่ะ
ก็สามารถมานั่งชิวๆตอนเที่ยงสั่งได้เนาะเห็นบรรยากาศน่านั่งมากค่ะพี่นกครัวหน้าบานของเราตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ก็อยู่ถนนนี่นะคะ
ค่ะ
ตรงข้ามกับดิฟเฟอร์เลยค่ะหลังบิ๊กซีพัทยาเหนือ
จ้ะ
นะคะหาง่ายค่ะติดถนน
หาง่ายติดถนนเลยก็จะมีป้ายบอกที่หน้าร้านเนาะครัวหน้าบานเปิดทุกวันไหมคะ
ถ้าเปิดบริการทุกวันค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
ถ้า เปิดเอาชัวร์ๆเลยนะคะเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนพี่นกมีร้องเพลงด้วยนะจ๊ะก็มาฟังได้กลัวโต๊ะไม่พอค่ะเพราะว่าขนาดที่แบบมาตอนกลางวันเนาะคนเยอะมากค่ะท่านผู้ชมโทรมาสั่งก่อนกิ้งการได้ไหมคะเบอร์อะไรเอ่ย
089นะคะ6080884อีกเบอร์หนึ่งนะคะ0861459166ค่ะ
ตามไปกดไลค์ได้ที่ไหนคะสำหรับเพจครัวหน้าบานค่ะ
ค่ะก็พิมพ์ครัวหน้าบานนะคะพัทยาค่ะ
ก็จะขึ้นเลย
ขึ้นเลยค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารเมนูอัปเดตของเมนูอาหารก็ตรงนี้ได้ร้อยล้านจานเด็ดมาเยี่ยมครัวหน้าบานทั้งทีค่ะมอบป้ายให้แล้วกันค่ะพี่โดค่ะ ว่าร้อยล้านจานเด็ดมาเยี่ยมนะคะ ร้อยล้าน
ร้อยล้าน
จานเด็ดพร้อมกับสโลแกนของที่ร้านคือ
จานเด็ด ชามใหญ่เครื่องเยอะค่ะ
<laughs> ต้องมีแบบอย่างนี้ด้วยนะถึงจะแบบว่ามาถึงชามใหญ่เครื่องเยอะ
ชามใหญ่เครื่องเยอะค่ะ
จานใหญ่เวอร์ด้วยค่ะท่านผู้ชมใครที่แบบว่าเห็นหน้าตาอาหารอย่างนี้ค่ะอยากจะมาทานโดยเฉพาะ เย็นตาโฟหม้อไฟเขาบอกว่าฟินเวอร์เครื่องเต็มเครื่องแน่นเต็มหม้อไฟเลยก็มาทานกันได้กับร้านครัวหน้าบานค่ะอยู่ที่ตรงข้ามกับดิฟเฟอร์ค่ะถนนเนี่ยใกล้ๆกับบิ๊กซีของเรานี่เองสำรองได้เบอร์ ข้างล่างเดี๋ยวจี๊ดขึ้นเบอร์ให้ก็โทรมากิ้งกลางสั่งจองโต๊ะกันได้เนาะจัดเลี้ยงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้ามีจัดเลี้ยงก็น่าจะคนประมาณ 30-40 คนนะคะที่ร้านรับได้ค่ะถ้ามากกว่านั้นก็เพราะร้าน
เดี๋ยวไหลๆไป ข้างๆร้านข้างๆเก่าแล้วกัน <laughs> ต้องขอบคุณพี่นกมากนะคะ และก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพร้อมกับเสื้อผ้าสวยๆจากร้านปูบูติกด้วยนะคะสำหรับวันนี้จี้กับพี่นกลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ Yeah.